ลูกอีสานพรานจำเป็น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม คือมันอยากย้อนแสงจักหน่อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมสิถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งครับ ป๊าด หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายใกล้ๆนะครับเด้อ นี่ครับ ในพื้นที่โรงงานเด้อครับเด้อ ที่โพนปวกครับผม นี่ครับ ขาวจากผากอ้อมโพนเลยครับผม เห็ดปวกไก่น้อยครับ ตามมาครับ ตามมา มันอยากย้อนแสงจักหน่อยครับ นี่ครับผม กลุ่มหนึ่ง ข้างในอีกครับ เห็ดปวกไก่น้อยครับผม พ่อแม่พี่น้อง มีแต่เห็ดปวกไก่น้อยครับ เต็มไปหมดเอาโลด ไปครับไป บางหม่องมันอยากย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ป๊าดครับ มีแต่ดอกงามๆครับผม สิเอาบ่นอ สิเก็บบ่นอนี่นอ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ปัดติ่งทง ตามมาครับผม โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นอ ย้อนแสงจักหน่อยครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเงาผมบังให้เบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ เห็นบ่ล่ะครับ เป็นกลุ่มเป็นหมู่อยู่นี่ครับ เออ นี่ แม่นหมดครับนี่ นี่ หมู่เป็นหมู่เลยนี่ ขาวจากผากนี่ โอ้ ขาวจั๊วะ นี่อีกครับ ป๊าด พ่อพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยครับผม คลิปสั้นๆครับผม มาเฮ็ดงานเด้อครับเด้อ มาเฮ็ดงานครับ มาพ้อแบบนี้ นี่ครับ มาเบิ่งอีกครับนี่ นี่ครับพ่อพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยครับ ถ้าเป็นเก็บก็สิได้อยู่แกงหนึ่งนี่แหละครับ แต่ก็สิบ่เก็บมันหรอกครับ อยู่ในสวน สวนหย่อมครับ อยู่ในสวน สวนหย่อมอยู่โรงงาน จั่งใดจั่งบ่มีเห็ด แต่ก็มีกู้ปีแหละครับ แต่ว่าปีนี้จะงามแน่ โอ้ย โอ้ย น้อย เอาจั๊วะ เห็ดปวกไก่น้อยครับผม เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดโคนน้อยครับ เห็ดโคนน้อย ย่างไปย่างมา มาพ้อเห็ดกันว่าครับ นี่ครับ มันงามเลย นี่ครับ เก็บเอาก็คือสิได้อยู่แกงนี่แหละครับ แกงน้อยๆ นี่แหละ เอาเป็นหมู่อยู่ แต่ว่าบ่เก็บหรอกครับ สิปล่อยไว้จังซี่ล่ะ พอดีมัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พอดีออกมาจากหม่องทำงานครับ ออกจากหม่องทำงานก็เลยย่างออกมาหาเล่นมาพ้อเห็ดโคนน้อยหรือเห็ดปลวกน้อยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คือว่าล่ะ เป็นคลิปสั้นๆ ครับ คลิปลูกอีสานพรานจําเป็นครับ ยุงก็หลาย ยุงน้อย เฮ็ดจั่งใดยุงน้อยโตน้อยๆ หลายๆ ครับ คือว่าล่ะ หน้าฝนครับเนาะ มันก็สิมีเห็ด มีของกินแหน่ มียุงแหน่ ตามธรรมชาติ ตามอัตภาพ ตามวิถีธรรมชาติของมันเนาะครับเนาะ แต่ว่าเห็ดโคนน้อยอันนี้คือสิบ่เก็บดอกครับ ก็เอาไว้จังซี่ล่ะ เอาไว้ เห็นมีเชื้ออยู่นี่ล่ะ มันก็ออกทุกปีแหละครับ แต่ปีนี้อยากออกงามแหน่ อยากเป็นดอกงามแหน่ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับที่ชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม สวัสดีครับ